มาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามาท่านี้คือนอนจ้า วันนี้สาว พี่เจิดกับแมวน้ำเขามาแล้ว สดใสน่ารัก น่ารักกันเลย ช่วงระหว่างรอสาวก็รอพี่เจิดหน่อย พี่เจิดไปเข้าห้องน้ำ แมวน้ำก็นั่งรอจ้า สิวขึ้นหน้าขึ้นตา เป็นที่ขึ้นหน้าขึ้นตามาก น่ารัก รอกัน วันนี้สดใส ปลายสวยอะทุกคน ปลายสวยมาก ไม่รู้อะยังไงก็ดูว่าสวย ยิ่ง ยิ่งตอนมาจากสนามบินอะอยู่ตรงสนามบินที่พี่ เอฟ ซี ถ่ายอะสวยมาก แล้วตอนที่นางรอขึ้นรถไฟ ที่นางรอขึ้นรถไฟอะก็สวย ถ่ายยังไงเอ่ย ให้ตัวเองสวย ดีงาม สวย เธอสวย เธอต้องยอมรับ ฉัตรนภา วันนี้มากันแบบแนวสดใสกันเลยทั้งสองคน นกก็สดใส ปายก็สดใส เวลาเขาอยู่ด้วยกันทำไมมันน่ารักจังเนาะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอะทุกคน เขาไม่ได้ทำอะไร เขาไม่ได้พูดอะไรเลยอะแต่ทำไมมันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อันเนี้ย เขาก็เล่นของเขาคุยของเขาปกติ แต่เราทำไมมีความรู้สึกว่ามันฟุ้งฟิ้งไปหมด สงสัยบุ๋มมีความรักแน่เลย ถ้าในท้องเรามีผีเสื้อบินเป็นล้านตัวแสดงว่าเรามีความรัก แม่บอกมา น้องน่ารักทุกคนสดใสทั้งสองคนเลยอะรักเขาไงรักเขาแต่เขารักกัน น่าสงสารตัวเองจุง
ปล่อยภาพตากล้องให้ทุกคนได้ชมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สุดหล่อเรามาแล้วนะฮะ อืม นะครับ ดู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 เผื่ออย่าง <laughs> อะไรนะซ้อมพร้อมเพลงอ๋อคุณพิมพิมลสวัสดีครับสวัสดีครับ แอดทานทุเรียนไหมอ๋อไม่ทานไม่ทานครับนะครับเอ่อกรอบนอกนุ่มในไม่ทานครับนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับไม่ทานนะครับ <laughs> เอ๊ะพูดจำๆแปลกๆไม่เป็นไรครับผมทานทุเรียนทานแต่ว่าแต่ว่านะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ขอเม็ดเล็กๆรีบๆนะครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะครับเก็บตากล้องเก็บพี่ตากล้องหนูไว้ก่อนอ๋อพี่กิตหรือแมนดาวนี่ <laughs> นะครับ ไม่ใช่พี่กิตหรือพี่แมนดาวเป็นพี่แมวน้ำนะครับเพราะว่าแมวน้ำเขาชอบอยู่น้ำที่เป็นน้ำน้ำแข็งนะตอนนี้คือนั่งบนถังน้ำแข็งแล้วฮะ เดี๋ยวผมขอปิดไมค์ก่อนเนาะขอปิดไมค์ก่อนเผื่อเขาคุยอะไรกันเนาะ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทานโอเลี้ยงหรือข้าวผัดคะบัตรหน้างานยังว่างเรียนเชิญนะครับแมวน้ำมาแล้วแมวน้ำต้องอยู่กับน้ำแข็งตอนนี้นั่งอยู่ถังน้ำแข็งนะฮะ แมวน้ำรอพี่เจิดอ่ะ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  อันนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ น้องไปไหนคะแอดน้องก็อยู่น้องไปทำธุระส่วนตัวนะครับไปทำธุระส่วนตัว ต้องบอกไหมว่าไปเข้าห้องน้ำ อ่ะพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับอ่ะน้องน่าจะเดินขึ้นเวทีแล้วแหละ อ่าบัตรหน้างานยังมีนะครับมาเจอกันได้เนาะน้องเดินขึ้นเวทีมาแล้วนะครับชมกันให้หายคิดถึงเนาะ นะครับชมกันให้หายคิดถึงนะครับ นี่ นักดนตรีก็กำลังทยอยขึ้นเวทีเนาะ ครั้งแรกที่เข้ามาตื่นเต้นค่ะโดนเขาตกเข้าแล้วอ๋อได้ยินดีครับตอนนี้มีสมาชิกใหม่ก็เริ่มที่จะมา หาน้องๆเยอะแล้วนะ วันนั้นผมเจอที่ ที่ที่พิษณุโลกก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องได้ สามสี่ เดือนเครียดช่วงเลือกตั้งไทย TikTok ไปเจอนุกปายตอนนี้อยู่กับนุกปายตลอดนะฮะ <laughs> ไม่ได้ออกจาก TikTok ติดตามน้องๆเราก็ยินดียินดีนะครับเข้ามาเป็นด้อมของเรานะ ด้อมนี้รู้รักสามัคคี วงเล็บบางวัน <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะว่าด้อมเราก็น่ารักนะมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดทุกวันนะครับ <laughs> มีมาม่าให้ทานตลอดทุกวันเนาะนะครับแต่ที่ที่ทีมไลน์ร้านจะไม่มีนะครับเราก็จะส่งมอบแต่ความสุขให้กับผู้ชมที่อยู่หน้าจอนะครับไม่สนดราม่านะครับส่งแต่ความสุขอย่างเดียวอ่ะเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามารับความสุขกันน้องๆมาแล้วนะฮะ เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเป็นอาริสนะเดี๋ยวก่อนอ๋อยังยังนะฮะ โอเค รับชมกันนะเดี๋ยวผมปล่อยซาวให้นะครับ
สวัสดีครับ เอ้ย
Check one two three.
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เอาอันนั้นคือนั่งอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมฮะ
ค่อยค่อยค่อย
ใช่ไหมอันนี้ก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ โอ้มีข้างบนด้วย นั่งบนอัศจรรย์ด้วย
เล่นจริงเลยไป คนมาเยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยครับผม
มันแปลกมากเนาะ ที่มาซาวแต่ก็มาจนเต็มเลยอ่ะ อืมความรักที่แท้จริง
เดี๋ยวซอเพลงกันก่อน ทนได้ทุกที หากจะตายก็ตายไปแล้ว
หากจะตายก็ตายไปแล้ว
ส่วนนั้น หากจะตายก็ตายไปแล้ว ทนได้ทุกที
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกที
สบายดี พี่โอมพี่โอมส่งเวอร์ชั่นให้ทศมิตรไป สวัสดีครับสวัสดีครับขอประทานอภัยด้วยนะครับ ล็อกนิดหน่อยได้ไหมมันช้าไปแต่ไม่เป็นไร นั่งงานเขาเล่นแบบล็อกๆแล้วกัน ซาวซาวแบบช้าๆเนิบๆครับผม ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรองเท้าเฉยๆแล้วขึ้นมาร่วมร้องเพลงกันเลย มาครบทุกคนหรือยังที่จะมาในวันนี้เนี่ย โอ้โห
จริงๆเขาก็มาแล้วนั่นแหละ เขาไม่ได้กลับแล้วนี่
อ่า
ใช่ไหมก็มาแล้วมารอแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรอ เขามารอมารอดูพี่ๆน้องทูใช่ไหม เฮ้ยเราขึ้นก่อนเหรอน้องทูขึ้นก่อนเหรอ
ดรฟูใช่
อ่าผมผมซาวดรฟูเลย เพลงยังวะ ยินดียินดียินดี
คลิปลุก
อ่ะ ถือถือว่านี่ถือว่านี่ เออ ให้เธอผู้เดียว สาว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 เช็ค อันนั้นมันต้องร้องครับผมหำ อันนั้นมันต้องร้องต่อเลยเนาะอ่า
โอ้ดีเป็นเพลงตั้งนานมันไม่ดังออกเลยเนี่ย อุตส่าห์เปิดคอร์ดดูมันไม่ดังแล้วไอ้บอล
เอาฮุกมาเขาโซโล่ได้ปะล่ะ ไอ้ฮุกร้องได้ก่อน
อะไร
ที่เธอ เอาปรบมือสิครับรออะไรครับทุกคนครับ เอาขึ้นมาเปิดกีตาร์จะได้ดิ พายกีตาร์ไหม
ลองฟังดีๆครับ เอ่อ ดวงดาวแห่งรัก สักประมาณ นิดหน่อย เพื่อเรียกคนใน live stream เข้ามาอีกครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจำเนื้อไม่ได้
ดวงดาวแห่งรัก จากศิลปิน สุดพิเศษปอยปอยโอดิโอสิงห์นครครับ